ค่ะเชิญค่ะคุณหทัยทิพย์สะดวกเปิดไมค์เปิดกล้องได้เลยค่ะ อยู่ไหมคะ
เปิดได้ยินไหมคะ
ค่ะได้ยินค่ะคุณหทัยทิพย์สนใจ
ค่ะ
สมัครแล้วหรือยังคะ
พอดี สมัครแล้วค่ะ
ค่ะ
สอบแล้วค่ะ แต่ว่า
สอบสัมภาษณ์ไปแล้วใช่ไหมคะ
ยังไม่สอบสัมภาษณ์ค่ะพอดีตอนนี้อยู่บนรถนะคะ สอบสัมภาษณ์ได้ไหมคะ
ก็เสียงไม่รบกวนมากใช่ไหมคะพวกเราได้ยินเสียงปกติอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะได้ยินค่ะ
โอเคค่ะถ้าไม่รบกวนมากอันนี้ เป็นคนขับเองหรือว่าเป็นคนนั่งอยู่คะ
อ๋อลูกชายขับให้อะค่ะ
โอเคไม่อันตรายนะคะค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่ายังขับเองจะได้ขออนุญาตให้จอดรถก่อน
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นสัญญาณเสียงพอได้นะคะขออนุญาต
ค่ะ
ต้องทวนคำถามอีกครั้งแล้วกันนะคะเพื่อความสะดวกเนาะ แนะนำตัวเองในเบื้องต้นนะคะ
ค่ะ
ชื่อนามสกุล
ค่ะ
อายุค่ะเชิญในเบื้องต้นได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะกับคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวนะคะเจริญธรรมสำนึกดีจิตอาสาทุกท่านค่ะชื่อนางสาวหทัยทิพย์ วรรณศรีค่ะ อาชีพเป็นแม่บ้าน ทำเกษตรอะค่ะ จบม.6 ค่ะ ป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ระยะที่3ค่ะ ต้องการสังกัดภาคอีสานค่ะอยู่ขอนแก่นค่ะ จะพยายามภาคเพียรรักษาศีลห้าค่ะ ก็ ยอมรับฟังและทำตาม มติหมู่กลุ่มได้ค่ะ เป็นจิตอาสาทำงานฟรีได้ค่ะ แล้วก็ที่สนใจที่จะเรียนวิชาราม เพราะอยากได้ความรู้เพิ่มเติม ศรัทธาในศาสตร์ของพวท.ค่ะอยากพึ่งตนให้ได้และอยากช่วยเหลือคนอื่นให้พ้นทุกข์และอยากเป็นจิตอาสาทำงานฟรีค่ะ ค่ะ
ค่ะ ติดตามรับฟังอาจารย์หมอเขียวมาประมาณเท่าไหร่แล้วอะคะ
ประมาณ2 ปีกว่าค่ะ
ปีกว่าพระ
ที่
ค่ะ
ค่ะ2 ปีที่แล้วก็ป่วยเป็นหลายโรคเหมือนกันค่ะเป็นไมเกรน กล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรังไขมันพอกตับแล้วก็เป็นกระเพาะกรดไหลย้อนค่ะ พอเมื่อสองปีกว่าที่แล้วได้มาเจอ ท่านอาจารย์หมอเขียวอะค่ะที่อยู่ขอนแก่นนะคะ แล้วก็มาใช้ศาสตร์นี้หายไม่ได้ทานยาค่ะ พอดี มาช่วงปีนี้ค่ะ ต้องรับวิบากที่เคยทำมาค่ะก็ยินดีอะค่ะก็ล่าสุดก็เพิ่งผ่าตัดมะเร็งลำไส้ระยะที่3อะค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ไม่ทราบว่าช่องทางที่ติดตามอยู่นะตอนนี้เป็นทางโซเชียลอะไรมีเพิ่มไหมคะ
เป็นแฟนคลับหมอเขียวอะค่ะ จะฟังธรรมะอาจารย์ประจำอะค่ะ
ค่ะ
ก็เอาใช้ศาสตร์ไปบูรณาการร่วมด้วยตอนที่อยู่โรงพยาบาลนะคะ
อืม ค่ะแล้ว
ใจไร้ทุกข์ค่ะไม่กลัวตายไม่กลัวโรคอะค่ะ ค่ะ
ค่ะเราไม่ทราบว่าตอนช่วงที่ติดตามตั้งแต่ไปเข้าค่ายแล้วก็ติดตามทางสื่อโซเชียลได้ประโยชน์อะไรบ้างอะคะ
ค่ะ
ใน
ได้เยอะเลยค่ะได้ทำให้ตัวเองลดวิบากเยอะอะค่ะ ทำใจไร้ทุกข์ไม่กลัวตายไม่กลัวโรคค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะแล้วตอนนี้อาการป่วยเป็นอย่างไรบ้างนะคะเห็นบอกว่าเพิ่งผ่าตัดมาแผลเผลอหายดีเรียบร้อยไหมคะหรือว่ายังไงเอ่ย
ค่ะแผ ลดีขึ้นนะคะแต่ว่า หมอให้ไปคีโมค่ะต้องคีโม12ครั้งแต่ คงร่างกายคงไม่ไหวอะค่ะ ทีนี้ก็ว่าจะไม่ทำคีโมค่ะ
อืม
ก็จะมาใช้ศาสตร์ ยา9เม็ดอะค่ะอย่างเคร่งครัดนะคะแต่ที่ผ่านๆมาแบบ ทำจริงได้จริงทำเล่นได้เล่นนะคะ ค่ะก็มีวิบากบ้างก็ไปทานเนื้อสัตว์มาค่ะก็เลยต้องยอมรับวิบากค่ะ
อืมค่ะ ค่ะไม่เป็นไรนะคะถ้างั้นก็กลับมาทวนซ้ำใหม่มาซ้ำเพิ่มเติมเดี๋ยวก็อาการก็จะพัฒนาดีขึ้นเป็นลำดับนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็คือตอนนี้เหลือแค่ว่าตัดสินใจว่าจะไปคีโมต่อหรือไม่นะคะ
ค่ะขอบคุณ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นขอถาม3คำถามสุดท้ายนะ
ค่ะ ตัดสินใจแล้วค่ะว่าจะไม่ทำคีโมค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม ค่ะก็ค่อยๆปรับสมดุลไปนะคะก็คิดว่ามีโอกาสที่จะดีขึ้นไปเป็นลำดับได้นะคะ ค่ะขออนุญาตถาม
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สาม ค่ะขออนุญาตถาม3คำถามสุดท้ายนะคะ
ค่ะ
จะถือศีลห้าในเบื้องต้นได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
จะรับฟังมติหมู่กลุ่มได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
จะเสียสละเป็นจิตอาสาทำงานฟรีได้ไหมคะ
ได้ค่ะยินดีมากเลยค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะมีท่านใดจะสอบถามเพิ่มเติมไหมคะถ้าไม่มีเราจะเข้าสู่เชิญค่ะพี่ต้อม
ค่ะ
คุณรู้จิ๊บคะ
ค่ะ
ต้องฟังที่คุณหทัยทิพย์เล่าในเรื่องของเกี่ยวกับตัวเองแล้วสมัครมาเป็นนักศึกษาวิชชารามตรงนี้ค่ะรู้สึกประทับใจค่ะ แล้วก็
ค่ะ
ดูสีหน้าท่าทางท่านเนี่ยดูไม่ออกเลยนะคะว่าเป็นคนเป็นโรคร้ายหรือว่าเป็นโรคที่คนกลัวกันเนาะแต่ว่าท่านเข้มแข็งพอสมควรเลยนะคะที่ท่านบอกว่าท่านไม่กลัวตายไม่กลัวโรคใจไร้ทุกข์ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยืนยันว่าวิบากกรรมมีจริงด้วยนะคะที่ท่านรู้หลายเรื่องเลยนะคะแล้วก็ปฏิบัติมาพอสมควรก็
ค่ะ
ก็ยืนยันกับตัวเองด้วยนะคะว่าทำจริงได้จริงทำเล่นได้เล่นอันนี้ต้องอนุโมทนากับท่านนะคะแล้วก็ภาคเพียรต่อไปนะคะคุณอาคะ สิ่งที่เกิดขึ้นล้วนดีที่สุดเนาะสิ่งสำคัญก็คืออริยศีลภาคเพียรต่อไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อนุโมทนาค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
คุณทำไมไม่
ถ้าอย่างนั้นขอ อนุญาตโหวตเลยนะคะ มีคำถามเพิ่มไหมคะถ้าไม่มีขอโหวตนะคะ ท่านใดที่คัดค้านการสมัครในครั้งนี้เชิญยกมือค่ะ ไม่มีนะคะค่ะคุณหทัยทิพย์ผ่านเรียบร้อยนะคะในขั้นตอนของการสัมภาษณ์นะคะอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
ค่ะ สาธุค่ะขอบคุณค่ะ
สาธุค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะปรับสมดุลไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวจะดีขึ้นค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ยินดีค่ะสาธุค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะ